จะมีการเตรียมการแก้เกมเรื่องนี้อย่างไรผมก็อธิบายและเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมรายชื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจการยุบสภาของนายกรัฐมนตรีรักษาการ ส่วนจะยุบได้ไหม จะมีการเตรียมการแก้เกมเรื่องนี้อย่างไรผมก็อธิบายและเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมรายชื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประมาณ50คน เซ็นชื่อไว้ ในหัวปกหนังสือเรื่องขอให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจการยุบสภาของนายกรัฐมนตรีรักษาการ นี่ก็ต้องทำไว้นะครับเพราะถ้ามีข่าวว่านายภูมิธรรม ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาขึ้นมาแล้ว ให้เจ้าหน้าที่นำส่งที่ สำนักพระราชวัง เพื่อ นำทูลเกล้าตามขั้นตอน เมื่อหนังสือ ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปถึงสำนักพระราชวังก็เป็นอันแน่ชัดว่าภูมิธรรมเวชยชัย ได้ทูลเกล้าเรื่องยุบสภาแล้ว การร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างเร่งด่วนก็จะมีองค์ประกอบครบถ้วน ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ นี่ก็ชิงไหวชิงพริบกันตรงนี้ครับ ซึ่งยุบได้หรือยุบไม่ได้ ต้องรอแต่นี่คือทางสู้ทางที่หนึ่ง ทางสู้อีกครึ่งหนึ่ง นั่นคือ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการเป็นฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการเป็นฝ่ายค้าน เพราะถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยจะแตก ละเอียด หลังวันที่ 9 กันยายน ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน หลังวันที่ 9 กันยายน พรรคเพื่อไทยจะแตก ละเอียดแตกออกเป็นสิ่งเสียง อยู่ใน4กลุ่มใหญ่หลักๆกลุ่มใหญ่ที่หนึ่งก็คือกลุ่มนายสุริยะนายสมศักดิ์ ซึ่งตอนนี้มี นายวราเทพและนายอนุชา นาคาสายเข้ามาเป็นกำลังสำคัญของกลุ่มนี้ กลุ่มสุริยะสมศักดิ์ กลุ่มที่สองก็มีขนาดย่อมลงมาหน่อย ก็คือ กลุ่มของคุณสุทินคลังแสง กับกลุ่มของคุณจาตุรนต์ฉายแสง สสสุทินคลังแสงกับสสจาตุรนต์ฉายแสง จับกลุ่มกัน ตอนนี้น่าจะมีสมาชิก สักประมาณ 20 บวก ซึ่งก็ยังไม่เท่าขนาดของกลุ่มคุณสุริยะและคุณสมศักดิ์ซึ่งตัวเลขทะยานขึ้นเป็น 40-50 อีกกลุ่ม ก็คือกลุ่มอิสระ กลุ่มนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มย่อยเหมือนกลุ่มประมาณ ไม่เกิน15คน ที่จะย้ายมาโหวตเลือกนายอนุทินโดยไม่สนว่า พรรคเพื่อไทยจะมีมติอย่างไรเพราะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีถือเป็น เอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่เขาถือกันอย่างนั้นนะครับ กลุ่มอิสระกลุ่มนี้เช่นกลุ่มสสของ มหาสารกลุ่มของคุณประยุทธ์สิริพานิชอย่างนี้ หรือกลุ่มของบ้านใหญ่ จากนครราชสีมาอย่างนี้กลุ่มโรงแป้งอย่างนี้ นี่ก็เป็นกลุ่มย่อยๆเขาเรียกว่ากลุ่มอิสระบ้านใหญ่ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ตอนนี้จะเหลือถึง40คนหรือไม่เนี่ยยังไม่ทราบแต่กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม ผู้จงรักภักดีต่อทักษิณและตระกูลชิน บางคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย ก็เรียกกลุ่มนี้ว่า กลุ่มสาวก ทักษิณ ถ้า เยาะเย้ยถากถางกันมากกว่านี้ก็บอกว่ากลุ่มนี้ก็คือกลุ่มขี้ข้าของตระกูลชินกลุ่มนี้ก็ จะมีอยู่ประมาณไม่เกิน40นี่คือกลุ่มทั้งหมดที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยซึ่งเตรียมจะแตก ออกไปจากพรรคเพื่อไทยก็คือต่างคนต่างไป หลังวันที่ 9 กันยายน